เดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยเออ
บินไปไหนบ่อยอ่ะ
ค่ะก็ไปเที่ยวค่ะพักผ่อนปกติค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ได้พอดีแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้วค่ะ
ใจด้วยปะคะ
เอาไปคนเดียวค่ะเพราะว่าจริงๆเรามีเพื่อนอยู่เยอะหลายๆที่อะไรเงี้ยก็ไปคนเดียวมันคล่องตัวกว่าค่ะ
หลายคนบอกไปพักใจด้วย
ไม่ได้พักใจค่ะจริงๆเป็น plan อยู่แล้วค่ะก็สนุกสนานใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติอะค่ะ
ชาร์จพลังอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเพิ่งกลับมาจากไหนคะเนี่ย
<laughs> ไปนิวยอร์กมาค่ะ3 อาทิตย์ค่ะ
ไปกี่วัน
คนเดียวไม่เหงาหรอ
ไม่โมมีเพื่อนเรียนอยู่ที่นู่นเยอะด้วยอะค่ะก็เลยแบบสนุกสนานเปลี่ยนกลุ่มไปทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเป็นการตั้งใจที่แบบไป3 อาทิตย์เลย
โอ้ไม่ค่ะจริงๆมันเป็น plan ที่เราทำอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการพักใจอะไรหรอกค่ะก็เที่ยวสนุกสนาน
จริงๆ เหมือนที่โมเคยบอกโมชอบท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือมีเวลาว่างก็ไปค่ะ
ไปเยอะขนาดนี้ปีนี้กลับมาทำงานเต็มร้อยแล้วไหมครับไม่เที่ยวอีกแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
จริงๆมันอันนั้นเป็นสิ่งที่คุณแม่คิดอะค่ะแต่ว่าเรา <laughs> ก็เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันค่ะ
เรียกว่าช็อปกระจายเลยไหมคะ
ไม่เลยไม่ช้อปปิ้งเลยทริปนี้มีแต่ไปเที่ยวล้วนๆค่ะไปร้านกาแฟไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรา
หักห้ามใจได้เหรอ
ได้เพราะปกติจริงๆโมไม่ใช่คนที่ชอบซื้อของอะไรเยอะอยู่แล้วค่ะก็
เรียกว่าไปเสพบรรยากาศ
ใช่ค่ะมันมีอะไรให้เที่ยวมากกว่าช้อปปิ้งอะค่ะที่นิวยอร์ก
อันนี้ก็มีแบบเพื่อนๆถ่ายรูปให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อนเพื่อนเป็นตากล้องอยู่ที่นู่นด้วยแล้วก็มีเพื่อนแบบที่บ้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายกลุ่มค่ะ
ยังไม่มีหนุ่มคนสนิทค่ะ
โอ้ยไม่มี
ไปหลายๆที่เจอหนุ่มแบบแปลกๆตาถูกใจอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ต่างชาติอะไรอย่างงี้
ฝรั่งเหรอก็หล่อเยอะนะแต่ว่าก็ไม่ใช่สเปคอยู่ดีอะค่ะ
ยังไงก็อยากเป็นคนไทยมากกว่า
จริงๆใครก็ได้ที่คุยรู้เรื่องอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็ทำงานก่อนเนาะค่ะ
มาจีบบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มันเหมือนมีข่าวมาว่าเหมือนตั้งแต่เราสถานะโสดเหมือนเนื้อหอมเลยเข้ามาเยอะ
จริงๆมันก็มีคนเข้ามาบ้างแต่ว่าเราก็ โมรู้สึกว่าเรายังสนุกกับชีวิตตอนนี้อยู่อะค่ะ
ทำไมเราปิดแค่หัวใจหรือว่า ยัง hurt กับอันเก่าอยู่
จริงๆไม่มีไม่ได้อะไรเลยค่ะก็มีความสุขกับทุกๆวันอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ เราเพิ่งได้ใช้ชีวิตสนุกสนานขนาดนี้โมก็เลยแบบโอเค
อ่ะถามเรื่องละครนิดนึงเห็นว่าจูบจริงสนั่นจอ
ค่ะ ก็ทำงานอะเนาะผู้กำกับอยากได้แบบไหนเราก็แล้วแต่พี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่งานออกมาดีโมก็ยินดีอะค่ะ
เออ
จูบกับเจเป็นไงบ้างคะในเรื่อง
ก็ปกติอะค่ะก็ทำงานปกติไม่ได้มีอะไรค่ะ
ไม่เขินไม่อะไรหรอ
ขอโทษอะไรกันก่อนไหมคะ
คือโมว่ามันชินไปแล้วอะค่ะด้วยความที่เราถ่ายละครด้วยซิทคอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยชินแล้วก็ทำงานตามบทบาทค่ะ
พี่ผงขอให้มันดูดดื่มขนาดไหนเหรอ
ก็
บอกมานางมี
ไป
guideline มา
รอดูเองในละครดีกว่าค่ะ
กี่ take คะกี่ take
take สอง take ค่ะเพราะพี่ขมก็เกรงใจเหมือนกันค่ะ
เกรงใจใครเกรงใจโม
เกรงใจโมสิจะเกรงใจผู้ชายทำไม
เออไม่ได้ตอกย้ำเรื่องข่าว
ข่าวข่าว
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องที่ลืมไปแล้วด้วยซ้ำอะค่ะเรื่องเนี้ยค่ะ
ว่าไง
อ่ะยังไงคะ แล้วอ่ะ
ขอโทษค่ะจริงๆพระเอกทุกคนที่โมทำงานด้วยคือเขาเป็นคน nice แล้วก็สุภาพบุรุษมากทั้งเจดทั้งตุมตามหรือว่าแกงส้มหรืออะไรเงี้ยคือเขาจะขอโทษก่อนตลอดค่ะ
เราก็สนิทด้วย
อะไรนะคะ
มี limit ไหมคะ
ก็มีอะค่ะ ก็จะบอกผู้กำกับว่าแบบได้เท่านี้นะมากกว่านี้โมรู้สึกว่ามันแบบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ